สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเมลอนนะคะ และรายการอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักคำว่าจะสายกินสายเที่ยวสายไหนก็มาสิคะ วันนี้นะคะสายช็อกโกแลตไม่ควรพลาดค่ะ ตอนนี้เมลอนอยู่ที่ร้านเยิ้มช็อกโกแลตนะคะ ที่สาขาเมืองทองธานี ที่นี่เขามีทีเด็ดก็คือช็อกโกแลตที่เขาปลูกเองนะคะ มีสวนอยู่ที่จังหวัดน่านนำมาสกัดเป็นช็อกโกแลตรสชาติเข้มข้นละมุนไม่ซ้ำใครแน่นอน signature ของเขานะคะ ก็คือจะชื่อว่าเยิ้มนะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องดื่มช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็ใส่วิปครีม ใส่บราวนี่ แล้วก็ราดช็อกโกแลตเยิ้มๆเลย แล้วก็ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ช็อกโกแลต ก็จะมีอาหารเหนือ ที่เขาปรับรสชาติให้เข้ากับคนกรุงอย่างเรา ไม่ว่าจะเป็นขนมจีนน้ำเงี้ยวหรือข้าวซอยไก่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันค่ะ ตามไปเลยค่ะ ที่ร้านเยิ้มนะคะ ก็คืออารมณ์เหมือนมาบ้านเพื่อนเลยก็คือเขา renovate จากบ้านนะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นร้านแบบสไตล์ homey ค่ะ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ ก็คือจะอยู่ในบริเวณบ้านเลย หรือว่าสามารถจอดด้านข้างรั้วก็ได้นะคะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ก่อนแล้วค่อยเลือกที่นั่งใช่ไหมคะ เมนูอาหารคาวที่ร้านนะคะ เขาก็จะมีอย่างเช่นผัดกะเพรา หกสิบห้า เริ่มต้นที่ หกสิบห้า บาทนะ ก็จะมีไก่ มีหมู หมูสามชั้น มีเนื้อนะคะ หรือจะเป็นอาหารเหนือเขาก็จะมีเป็นข้าวซอย ข้าวซอยก็คือเริ่มต้นที่ แปดสิบห้า บาท จะเป็นข้าวซอยไก่ ถ้าเป็นเนื้อ เก้าสิบห้า แล้วก็ขนมจีนน้ำเงี้ยว อันนี้ก็คือจะเป็นกระดูกหมูนะคะ อยู่ที่ หกสิบห้า บาท หรือจะเป็นผัดมาม่านะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาเป็นไก่ เป็นหมูสับ หมูสามชั้นนะคะ ส่วนเครื่องดื่ม signature ที่บอกก็คือเยิ้มอันนี้เลย อยู่ที่แก้วละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มอื่นๆ จะเป็นชา เป็นพวกอิตาเลียนโซดาต่างๆ ก็มี แล้วก็ สามารถเพิ่มท็อปปิ้งได้นะ ว่าจะเป็นวิปครีมสตรอเบอรี่หรือเพิ่มวุ้นนะคะนะคะ
ตอนนี้ที่ร้านเยอะ
เขาจะมีโปรโมชั่นแชร์ and share แล้วก็เช็คอินค่ะ ถ้าคืออันนี้ จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ บวกแถม หนึ่งแก้วฟรีด้วย ที่ร้านเยิ้มนะคะ เขาจะเปิดบริการทุกวันเลยตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มนะคะ
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page.
ตอนนี้นะคะ อาหารที่เมลอนสั่งมาแล้ว ที่บอกก็คือว่าเป็น signature นะคะ ชื่อว่าเยิ้ม ก็คือเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะมีวิปครีม มีบราวนี่ แล้วก็ราด top ด้วยช็อกโกแลตเยิ้มๆแบบนี้เลย อันนี้อยู่ที่แก้วละ แปดสิบเก้า บาทนะคะ อีก signature หนึ่งก็คือจะเป็นแมกนัมค่ะ ก็ราคา แปดสิบเก้า บาทเหมือนกัน แมกนัมนะคะ ก็คือจะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีวิปครีม แล้วก็โรยด้วยพวกแอลมอนด์กรุบกรอบนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสคาราเมลอยู่ด้านบนค่ะ เมนูของคาวนะคะ ที่แม่น้องสั่งมาเป็นอาหารเหนือ จานนี้จะเป็นข้าวซอยไก่ค่ะ อยู่ที่ชามละ แปดสิบห้า บาท ส่วนอีกจานหนึ่งเป็นน้ำเงี้ยวนะคะ กระดูกหมูอยู่ที่ชามละ หกสิบห้า บาท ส่วนขนมนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตลาวานะคะ แล้วก็มี crumble กินคู่กับวิปปิ้งครีมนะคะ แล้วก็ราดด้วยซอสสตรอเบอรี่ ไปเราจะมาชิมของหวานกันนะคะ เป็นช็อกโกแลตลาวา เดี๋ยวเรามาจะดูว่าช็อกโกแลตมันจะเยิ้มสักแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชิมช็อกโกแลตก่อน อืม ช็อกโกแลตแบบเข้มข้น อร่อยมาก และที่สำคัญก็คือ หวานน้อยมาก เดี๋ยวมาชิมน้ำเงี้ยว ขนมจีนน้ำเงี้ยว ชิมน้ำก่อน อืม รสชาติเขาดีมากอ่ะ ไม่ได้เผ็ดมากนะ กำลังดีนี่เป็นการกินน้ำเงี้ยวครั้งแรกนะ เราจะมีหมูสับ กินคู่กับผักกาดดอง แล้วก็เขาก็จะมีกระดูกหมูแบบนี้เลย กระดูกหมูนะ ร่อนมาก แค่เอาไปช้อยสะกิดอะออกมาแล้วอะ อืม อร่อยนะคะ แนะนำเขาปรับรสชาติให้เข้ากับคนกรุงเทพนะคะ กินง่ายค่ะ เมนูต่อไปเป็นข้าวซอยไก่นะคะ ชามนี้อยู่ที่ แปดสิบห้า บาท น่องไก่แบบน่องจุกๆอ่ะ กินคู่กับบะหมี่กรอบ เดี๋ยวเราจะบีบมะนาวก่อน น่องไก่ใหญ่มากอ่ะ แปดสิบเก้า บาท แล้วก็จะมีหอมแดง มีผักกาดดองนะ ขอชิมน้ำก่อน อืม ข้าวซอยไก่ก็ดีอ่ะ มีกรอบมาก ไก่เขาก็เปื่อยมากเลยนะดูดิแค่นี้ออกมาแล้วอะ อืม ถ้าใครกลัวเลี่ยนนะกินตักกับผักกาดดอง อร่อยมาก เรามาชิมเครื่องดื่มกันนะคะ อันนี้เป็น signature ของร้านก็คือเยิ้มค่ะ เยิ้มสมชื่อแก้วนี้อยู่ที่ราคา แปดสิบเก้า บาท ช็อกโกแลตเขา ละมุนมาก ไม่ได้หวานมากนะ เดี๋ยวกินคู่กับบราวนี่บราวนี่ มีความหนึบของช็อกโกแลต กินกับช็อกโกแลตเข้ากันมาก อืม อีกแก้วหนึ่งเป็นแมกนัมนะ แมกนัมอ่ะก็จะได้อีก texture หนึ่งนะ มันจะมีความกรุบกรอบของแอลมอนด์ด้านบนที่เขา โรยด้วยคาราเมลอ่ะ แล้วกินคู่กับวิปปิ้งอ่ะ อันนี้ก็อร่อย มันจะได้คนละ texture เนาะ อร่อยทั้งสองแก้วเลย ถ้าใครเป็นสายช็อกโกแลต lover ไม่ควรพลาดร้านเยิ้มนะคะ ที่สาขาเมืองทองธานีช็อกโกแลตอย่างที่บอกคือเขาปลูกเองทำเองนะคะ อร่อยเข้มข้นไม่ซ้ำใครแน่นอน แล้วก็ยังมีอาหารเหนือด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามพวกเรารายการอยู่ไปที่บ้านกินเที่ยวพักค่ะ พบกับพวกเราได้ทุกวันเสาร์เวลา สี่โมงที่ช่องไบรท์ทีวีนะคะ ฝากกดติดตาม TikTok แอดเมลอนสันดีกอแฟนเพจอยู่ไม่ติดบ้านกินเที่ยวพักพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of.